สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะเอามะพร้าวเนี่ยครับที่เพาะไว้พอดีมันเหลืออยู่ลูกนึงซึ่งลูกเก่าที่เคยปลูกไว้ ปรากฏว่ามันตายนะครับ มันออกมาแล้วไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ไปดูการปลูกมะพร้าวนะครับแบบง่ายๆกันไม่ต้องเรื่องมากอะไร เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวไปขุดมะพร้าวที่เพาะไว้ก่อนครับ หามีดตัดรากไปเตรียมพร้อมตัดรากไปให้เรียบร้อยไปหน้างานแล้วมันจะไม่มี มีดตัดนะ รากมะพร้าวที่มันโผล่ลงดินแล้วก็ออกมา แบบนี้ตัดทิ้งหมด นะไม่ต้อง ไปเสียดายเพราะว่า ถ้าเหลือไว้เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเหลือไว้นี่ครับปลายรากแบบนี้มันเสีย แล้วรากที่มันเสียมันก็จะไม่ยอมที่จะแตกรากใหม่มันก็จะวิ่งแล้วก็เน่าก็ไปถึงข้างในเอาปลายรากที่ช้ำออกให้หมด แบบนี้แล้วเราไปปลูกกันครับ นี่นะครับทางที่เราจะไปปลูกมะพร้าวกันข้างหน้าก็คือ รุ่นที่ปลูกไว้เมื่อ อันนี้นะครับ อันนี้ เนี่ย ประมาณสัก สามเดือนนะปลูกไว้เมื่อ3 เดือนตอนหน้าฝน3 เดือน4 เดือนนะปลูกประมาณเดือนธันวาตอนนั้นเริ่มหน้าฝนพอดีก็ระยะที่ปลูกจากนี่นะต้นนี้ ผมก็ใช้ระยะปลูก8 เมตร อันนี้เป็นลำคลองที่มีน้ำเค็มนะครับขึ้นถึง เป็นคลองสาธารณะครับแต่มีน้ำเค็มขึ้นถึงอันนี้ก็คือปลูก แบบ ครั้งก่อนเคยปลูกแต่ ตรงร่องตรงนี้นะครับมันต่ำไป ก็เลยปลูกใหม่เพื่อที่จะหนีตอนที่น้ำเค็มมันหนุนจริงๆมันก็จะน้ำจะสูงมากครับจะสูงแบบเกือบขึ้นมาท่วมต้นมะพร้าวของเราเลยก็เลยต้องยกโคกกันใหม่ นะครับยกโคกกันใหม่แล้วก็เริ่มปลูกใหม่หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูครับต้นข้างหน้าที่จะต้องซ่อมกันเพราะว่าอาการดูอาการ ไม่ดีเท่าไหร่ ถึงแล้วนะครับเนี่ยครับต้นที่จะต้องซ่อมเพราะว่ามันตายสาเหตุจากที่มันตายอันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันขาดน้ำหรือว่ามันขาดปุ๋ยหรือว่าเราปลูกผิดวิธีเพราะว่าต้นอื่นก็คือรอดหมดทุกต้นแต่นี้ผมจะให้ดูร่องรอย มันมีสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยผมดูให้ดูนะฮะ ร่องรอยของนาก นะครับนาคที่มันอยู่ในน้ำตัวนาคที่มันชอบกินปลาแล้วก็มันจะเดินผ่านทางนี้ครับเพื่อที่จะลงไปหาปลาในนู่น คงต้องเริ่มจาก ขุดหลุมส่วนต้นนี้ก็เอาไว้แบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมหลบมาหน่อยให้มัน เลยทางเดินของ ไอตัวนาคขึ้นมาหน่อย ดินนี่เป็นดินเหนียวฮะดินเป็นดินเหนียวแบบนี้เลย วิธีการปลูกของผมก็จะขุดหลุมแค่นี้ครับ แค่พอ เอาลูกมะพร้าววางลงไปได้ก็พอ ส่วนหนอ หันไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ก้นหลุมก็ไม่ต้องรองอะไรฮะไม่ต้องเรื่องเยอะเพราะว่า มะพร้าวเนี่ย มันทนนะมันอยู่ ได้กับดินเกือบทุกสภาพนะครับ แต่ให้ดีก็คือ ปลูกในช่วง ก่อนฝนมาสัก เดือนหรือ2 เดือนดีที่สุดครับส่วนถ้าผ่าหน้าแล้งไปมันก็อยู่ได้แต่อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ แล้วก็กลบดิน เดิมนี่แหละครับ ส่วนใครจะเอาปุ๋ยยูเรีย หว่านนะรองก้นหลุมไว้เล็กน้อยก็ไม่ผิดนะก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนใครที่งบประมาณมากหน่อยอาจจะ ขุด50 คูณ 50แล้วเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ลงไปก็ได้เหมือนกันนะแต่ของผมเนี่ยปลูกแบบนี้มาตลอดนะครับ ชุดก่อนก็ปลูกแบบนี้แล้วก็เหยียบ เพื่อให้ดินมันช่วย จับลูกมะพร้าวไว้ลมโยกก็อาจจะทำให้ มะพร้าวที่เราปลูกนั้นมันโค่นได้ เหลือลูกไว้บางส่วน สักประมาณ1 ใน 3นะแบ่งเป็น3ส่วนก็คือ1 ใน 3ก็ฝังไว้แบบนี้นะครับถ้ามีน้ำรดได้ก็ดีแต่ตรงนี้ ดินมันยังเปียกอยู่ผมก็เลย เอาเป็นไม่รดน้ำแค่นี้จบครับวิธีการ ปลูกมะพร้าวของผมง่ายๆ เนี่ยครับใครที่จะปลูกมะพร้าวนะครับสัก100 200ต้นหรือว่าเกิน100ต้นขึ้นไปนะครับถ้าเราไปขุดหลุมสัก50 คูณ 50ผมบอกเลยนะ คนเดียวทำไม่ไหวแต่ถ้าทำคนเดียวทำเองทั้งหมดไม่ได้จ้างเขา ปลูกแบบนี้เลยครับผมรับรองได้เลยว่ายังไงก็รอดเดือนหรือ2 เดือนมันเริ่มที่จะอยู่ตัวเอาปุ๋ยยูเรียครับสักอุ้งมือนึงหว่านบริเวณรอบๆแค่นี้ก็จบต้นมะพร้าวของเราเดี๋ยวได้รับฝนได้รับน้ำมันก็จะโตไปตามอายุของมันเองฮะจากนั้นก็รอนะครับให้ถึงอายุของมันมันก็ให้ผลผลิตเหมือนกับต้นอื่นๆที่ปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อนนะก็คลิปนี้แค่นี้ครับยังไงก็เอาลองไปทำดูง่ายๆครับอย่าไปยุ่งยากกับมันปลูกมะพร้าวทำให้ง่ายๆเข้าไว้นะไม่งั้นเหนื่อยแรงนี่ขนาดต้นเดียวนะผม <sighs> หายใจไม่ทันโอเคครับจบคลิปก่อน บ๊ายบายครับ